สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับคุณครูช่อทิพย์ศรีวิไลหรือครูหญิงนั่นเองนะวันนี้ครูหญิงจะพานักเรียนชั้นม หนึ่งเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการหารเศษส่วนเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะในการหารเศษส่วนนะคะนักเรียนเราสามารถที่จะหาผลหารของเศษส่วนเนี่ยได้โดยการที่เราเนี่ยคูณเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งนะคะด้วยส่วนกลับของเศษส่วนที่เป็นตัวหารตามหลักเกณฑ์ของการคูณเศษส่วนนั่นเองก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการคูณเศษส่วนก่อนนะคะการคูณเศษส่วนเนี่ยเราได้เรียนไปแล้วนะคะในคาบที่แล้วก็คือเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณส่วนนะคะส่วนในนิยามการหารเมื่อสักครู่นี้นะคะความหมายมันก็คือ เมื่อ A ส่วน B นะคะและ C ส่วน D เนี่ยเป็นเศษส่วนใดๆโดยที่ C ของเราเนี่ยไม่เท่ากับศูนย์นะคะ A ส่วน B หาร C ส่วน D จะเท่ากับ A ส่วน B นี่คือตัวตั้งนะคะแล้วนักเรียนก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็นคูณกับเศษให้กลายเป็นส่วนจาก C ส่วน D ก็จะกลายเป็น D ส่วน C นั่นเองนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับส่วนกลับของเศษส่วนกันก่อนนะว่ามันคืออะไรค่ะส่วนกลับของเศษส่วนนะคะหรือเศษแปดส่วนสิบห้า อ่ะสมมุติว่าเศษแปดส่วนสิบห้าเนี่ยเป็นตัวหารแล้วเราต้องการจะหาส่วนกลับนะคะของเศษส่วนเศษแปดส่วนสิบห้าเรากลับกันก็คือเอาแปดนะคะที่เป็นตัวเศษลงมาเป็นตัวส่วนแล้วก็เอาสิบห้าที่เป็นตัวส่วนเนี่ยขึ้นไปเป็นตัวเศษพูดง่ายๆก็คือจับมันกลับกันนะคะจากบนให้มาอยู่ล่างจากล่างขึ้นไปอยู่บนนะดังนั้นเศษแปดส่วนสิบห้าส่วนกลับของเขาก็คือเศษสิบห้าส่วนแปดนั่นเองนะคะต่อมาค่ะเศษสามส่วนสี่ค่ะส่วนกลับก็คือเศษสี่ส่วนสามนะคะเศษสิบเจ็ดส่วนห้าค่ะส่วนกลับก็คือเศษห้าส่วนสิบเจ็ดนะคะนะคะก็คือเอาตัวเศษลงมาไว้เป็นตัวส่วน แล้วก็เอาตัวส่วนขึ้นเป็นตัวเศษแบบนี้นะคะเรียกว่าส่วนกลับค่ะแล้วในกรณีที่เขาเป็นจำนวนคะเช่น สามเศษสองส่วนห้าเราจะหาส่วนกลับของเขาได้อย่างไรนะคะเราต้องทำเจ้าจำนวนคะเนี่ยให้กลายเป็นเศษเกินก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยมากลับเขาทีหลังค่ะ การทำจำนวนคะเป็นเศษเกินนะคะนักเรียนทะแยงขึ้นไป คูณนะคะแล้วนำผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณอันนี้นะคะทะแยงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งในรูปของการบวกนะคะ มาดูกันค่ะเราจะเขียนตัวส่วนนะคะก็คือห้ารอไว้ก่อนทะแยงห้าไปหาสามค่ะห้าคูณสามเป็นสิบห้าผลลัพธ์ตรงนี้ได้สิบห้าแล้วก็ทะแยงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งไปหาตัวเศษก็คือเลขสองให้อยู่ในรูปของผลบวกนะคะก็จะกลายเป็นสิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดส่วนสิบห้านะคะดังนั้นสามเศษสองส่วนห้าสามารถทำเป็นเศษเกินได้เป็นเศษสิบเจ็ดส่วนห้าส่วนกลับของเขาก็คือ เศษห้าส่วนสิบเจ็ดนั่นเองนะคะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะจงหาผลหารนะคะของลบเศษสามส่วนสี่หารด้วยเศษห้าส่วนแปดนะคะส่วนกลับของเศษห้าส่วนแปดเนี่ยก็คือเศษแปดส่วนห้านะคะวิธีทำค่ะนักเรียนลอกโจทย์ซ้ำมาก่อนหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะด้านหน้านี้เรียกว่าตัวตั้งตัวตั้งจะไม่มีการเปลี่ยนนะคะตัวตั้งยังคงเหมือนเดิมค่ะคือลบเศษสามส่วนสี่นะคะเราจะเริ่มเปลี่ยนตรงนี้ค่ะเปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณนะคะแล้วเราก็จะ เปลี่ยนเจ้า ตัวหารนะคะ กับเศษให้กลายเป็นส่วนจากห้าส่วนแปดก็จะกลายเป็น แปดส่วนห้านั่นเองนะคะแล้วก็จะเข้าสู่การคูณเศษส่วนค่ะการคูณเศษส่วนก็คือการเอาเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณส่วนนะคะจะได้เป็นสามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ค่ะสี่คูณห้าเป็นยี่สิบจะได้เป็นเศษยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบก่อนตอบเช็คก่อนนะคะมันคือการที่เราเอาเศษส่วนที่เป็นติดลบมาหารกับเศษส่วนที่เป็นบวกดังนั้นผลลัพธ์นักเรียนต้องติดลบนะคะแล้วก่อนจะตอบก็ต้องเช็คอีกหนึ่งครั้งค่ะว่าเศษส่วนที่เราจะตอบนั้นนะคะเป็นเศษส่วนแท้อย่างต่ำแล้วหรือยังหรือเป็นจำนวนขาดแล้วหรือยังนะคะในข้อนี้นะคะเราจะพบว่ามันเป็นเศษเกินซึ่งมันยังไม่ต่ำด้วยนะคะนักเรียนก็อาจจะต้องตัดทอนก่อนหนึ่งครั้ง ยี่สิบสี่กับยี่สิบนะคะเราสามารถใช้แม่อะไรหารได้บ้าง อ่ะแม่สี่นะคะสี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ ห้า ยี่สิบนะคะดังนั้นตัดทอนครั้งที่หนึ่งจะได้เป็นลบเศษหกส่วนห้า อันนี้คือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วแต่อยู่ในลักษณะของเศษเกินนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคะค่ะการทำเป็นจำนวนคะง่ายนิดเดียวนะให้นักเรียนเนี่ยเขียนตัวส่วนห้ารอไว้ก่อนนะคะแล้วนักเรียนก็นึกค่ะว่าห้าเนี่ยคูณอะไรใกล้เคียงกับหกมากที่สุดเนาะห้าคูณหนึ่งเป็นห้าดังนั้นผลลัพธ์จะได้หนึ่งใส่หนึ่งไว้ข้างหน้าค่ะห้า หนึ่งเป็นห้าแต่เรามีหกดังนั้นเหลือเศษอยู่อีกหนึ่งใช่ไหมคะให้นักเรียนใส่เศษหนึ่งไว้ด้านบนแบบนี้ข้อนี้ตอบลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าค่ะ มาดูตัวอย่างต่อมานะคะจงหาผลหารของลบเศษสี่ส่วนเก้าหารด้วยลบสองเศษสองส่วนสามในข้อนี้นะคะเราจะพบว่าเจ้าตัว หารของเราเนี่ยเขาเป็นลักษณะของจำนวนคะเราต้องเปลี่ยนเจ้าจำนวนคะนะคะให้กลายเป็นเศษเกินก่อนแล้วเราค่อยหาส่วนกลับของเศษเกินตัวนั้นนะคะอ่ะมาเริ่มเลยค่ะ จากลบสองนะคะเศษสองส่วนสามนะเมื่อตอนต้นเราได้ทบทวนการเปลี่ยนจำนวนคะเป็นเศษเกินแล้วนะคะก็คือให้เขียนตัวส่วนเนี่ยรอไว้ก่อนก็คือส่วนสามนำสามทะแยงขึ้นไปข้างบนค่ะในลักษณะของการคูณสาม สองเป็นหกแล้วนำผลลัพธ์เมื่อสักครู่นี้ค่ะทะแยงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะในรูปของการบวกหกบวกสองเป็นแปดนะคะดังนั้นเจ้าลบสองเศษสองส่วนสามแปลงเป็นจำนวนคะจะได้เป็นลบเศษแปดส่วนสามนะคะแล้วเราค่อยนำเจ้า ลบเศษแปดส่วนสามเนี่ยมาหาส่วนกลับอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็นลบเศษสามส่วนแปดนั่นเองค่ะวิธีทำเลยค่ะนักเรียนก็ลอกโจทย์นะคะลงมาพอลอกโจทย์เสร็จนะในบรรทัดนี้เนี่ยนักเรียนอาจจะเปลี่ยนเจ้าลบสองเศษสองส่วนสามเนี่ยให้เขาอยู่ในลักษณะของเศษเกินก่อนนะคะเพื่อความมั่นใจนะอ่ะมาดูเลยค่ะ ตัวหน้านะคะลบเศษสี่ส่วนเก้าย้ำนะไม่ไม่มีการเปลี่ยนโจทย์นะคะแต่เราจะเปลี่ยนเจ้าลบสองเศษสองส่วนสามเนี่ยให้กลายเป็นเศษเกินก่อนก็คือลบเศษแปดส่วนสามนะคะบรรทัดต่อมาค่ะเราจะเริ่มใช้นิยามการหารนะคะตัวตั้งเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารตรงนี้ให้กลายเป็นคูณแล้วก็กลับเศษให้กลายเป็นส่วน กลายเป็นลบเศษสามส่วนแปด ก็จะเข้าสู่รูปของการคูณเศษส่วนนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณส่วนจะได้เท่ากับนะคะสี่คูณสามเป็นสิบสอง เก้า แปด เจ็ด สิบสองนะคะจะได้เป็น เศษสิบสองส่วนเจ็ดสิบสองค่ะเช็คค่ะมันคือการที่เราเอาเนี่ย เศษส่วนที่ติดลบมาหารกับเศษส่วนที่ติดลบลบหารลบก็ต้องเป็นบวกถูกต้องไหมคะดังนั้นก็ได้เป็นเศษสิบสองส่วนเจ็ดสิบสองแต่เขายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะนักเรียนสังเกตง่ายๆนะถ้ายังเป็นเลขคู่เนี่ยมันน่าจะมีแม่สองหารได้นะคะแล้วถ้ามันยังดูเป็นเลขเยอะๆเนี่ยมันน่าจะยังไม่ต่ำเราก็ต้องลองพยายามนึกนะคะว่าจะตัดทอนยังไงให้เขาต่ำเนาะสิบสองกับเจ็ดสิบสองนะคะคุณครูจะลองใช้แม่สิบสองตัดเลยนะ สิบสอง หนึ่ง สิบสองค่ะสิบสอง ห้า หก สิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสองตัดได้พอดีเลยค่ะดังนั้นข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะลบหกค่ะหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสามในข้อนี้นะคะเราจะพบว่าตัวตั้งของเราเนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบนะคะซึ่งเราก็ทราบมาแล้วนะว่าจำนวนจริงใดๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีส่วนนะมีส่วนเป็นเลขหนึ่งแต่เขาจะไม่เขียนกันไว้เมื่อเรามาเรียนเรื่องเศษส่วนนะคะเราก็ต้องเอาความรู้ตรงนี้มาใช้เนาะดังนั้นเราก็จะทราบเพิ่มค่ะว่าลบหกเนี่ยจริงๆแล้วเขามีส่วนเป็นเลขหนึ่งนะคะดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้ค่ะวิธีทำลอกโจทย์มาแล้วครูก็ใส่ส่วนหนึ่งกำกับเอาไว้เนาะมันก็คือลบ เศษหกส่วนหนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนสามค่ะเริ่มเลยตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารตรงนี้ให้กลายเป็นคูณค่ะแล้วก็กลับเศษให้กลายเป็นส่วนจากเศษหนึ่งส่วนสามก็จะกลายเป็นเศษสามส่วนหนึ่ง เข้าสู่การคูณเศษส่วนค่ะเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนจะได้เป็นหกคูณสามเป็นสิบแปด หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่งนะคะแล้วเราก็ดูค่ะ มันคือการเอาเศษส่วนที่ติดลบมาหารกับเศษส่วนที่เป็นบวกดังนั้นลบหารบวกนักเรียนต้องตอบลบนะคะจากลบเศษสิบแปดส่วนหนึ่งตอนต้นเราบอกแล้วเนาะว่าตัวส่วนที่เป็นหนึ่งเนี่ยจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะคะเราก็ จะตอบเป็นลบสิบแปดนั่นเองนะคะ สรุปอีกหนึ่งครั้งสำหรับการหารนะคะนักเรียน การหารเศษส่วนเนี่ยเราจะใช้วิธีการนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเนี่ยให้กลายเป็นคูณ แล้วเราก็กลับเศษเป็นส่วน แล้วก็เข้าสู่การคูณเศษส่วนนะคะ ตัวอย่างนี้เลยค่ะ เศษหกส่วนสิบสามหารด้วยเศษเก้าส่วนยี่สิบหก เศษหกส่วนสิบสามคือตัวตั้งนะคะ เศษเก้าส่วนยี่สิบหกเนี่ยเรียกว่าตัวหาร ตัวที่ถูกเปลี่ยนก็คือตัวหารนะคะ ส่วนกลับของเขาก็คือเศษยี่สิบหกส่วนเก้าดังนั้นจากโจทย์เศษหกส่วนสิบสามหารด้วยเศษเก้าส่วนยี่สิบหกนะคะ ใช้นิยามการหารก็จะได้เป็นเศษหกส่วนสิบสามเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจะกลายเป็นเศษยี่สิบหกส่วนเก้านั่นเองค่ะ นี่คือวิธีการหารเศษส่วนนั่นเองนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ